ป้าเกศก็จะมาทำอีกแล้วจ้า ผัดกะเพราวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋อง เครื่องปรุงต่างๆก็มีพริกไทย มีพริกแห้งพริกสดกระเทียม เสริมด้วยแครอท น้ำปลา เอ้ยไม่กอดน้ำปลาอยู่นี่จ้า น้ำปลา น้ำตาล ผงนัวนิดหน่อยแล้วก็รสดี ผงนัวเพิ่มเสริมซีอิ๊วหวานจ้า ปลากระป๋อง โอเค มาลงมือเฮ็ด นี่ค่ะ ถ้าตำพริกอย่างนี้นะจ๊ะที่ร้านขายอ่ะ เขาจะตำไว้อย่างนี้จ้ะพริกไทย พริกสด พริกแห้งจ้ะ กระเทียม ใส่ไปเลยจ้ะ แบบนี้หอมมากเลยจ้าพี่น้องจ๋าเราก็จะมาลงมือใส่วุ้นเส้นที่เราแช่ไว้ ตามด้วย แครอทเพิ่มสีสันจ้ะ กะเอานะจ๊ะซีอิ๊วหวานจ้ะซีอิ๊วหวานดำ ตามท้องเรื่อง แครอทเป็นหมูก็แล้วกันนะจ๊ะ ป้าเกศก็จะมาใส่นี่จ้า ผงนัว รสดีรสหมู น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ น้ำปลาเติมไปก่อนจ้า1ช้อนโต๊ะ2บวง จัดไปก่อนจ้า ติดกระทะเล็กน้อยไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาก็ละลายเมื่อเราเติมปลากระป๋องเข้าไปจ้า ปลากระป๋องจ้าใส่ไปเลย ไม่แน่ป้าเกศอาจจะใส่แค่2กระป๋องนะคะ ดูสถานการณ์ก่อนจ้า ใส่ต่อไป ลองดูก่อนนะจ๊ะ ลองดูก่อนโคเรก่อนค่ะ มันจะเยอะไปหรือเปล่า กะเพรา กะเพราบ้านลุงรักจ้า ป้าเกดไปจอบร้อยมาจ้า พี่น้องจ๋า ลุงรักไม่อยู่จ้า ถามว่าลุงรักไปไหน ลุงรักไปเหนือจ้า เมนูง่ายๆนะจ๊ะ แต่อร่อยนะจ๊ะ ใส่ไปอีกจ้า เพราะเราเอามาเยอะ อร่อย อร่อย อย่าบอกใครเชียว เดี๋ยวกินกับไข่เจียวจ้า เดี๋ยวป้าเกดทำไข่เจียว อู้สุดยอดจ้ะพี่น้องจ๋า ป้าเกดบอกได้เลยว่าอร่อยมากๆ หอมมากจ้ะ หอมกะเพรา เห็นไหมคะ โอ้ย my god ขอประทานอภัยนะจ๊ะ สีสันบันเทิงไปตามท้องเรื่องจ้า โชว์ปลากระป๋องสักหน่อยก่อนจ้า เห็นไหมคะ พี่น้องจ๋าเสียดายจ้า <coughs> สีสันบันเทิงศิลป์จ้า กินหมดหม้อจ้า เดี๋ยวป้าเกดย้ายก่อนนะจ๊ะ เพราะไฟผัดวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋อง ถ้าบ้านไหนไม่ชอบวุ้นเส้นที่อ่อนจัดก็ไม่ต้องแช่น้ำจ้ะ ใส่ได้เลย ใส่ได้เลยจ้ะ ขอบคุณทั้งทุก โอ้ my god ขอโทษทีจ้ะพี่น้องจ๋า ห่วงแล้วจ้ะ แล้วทำเหมือนย่าบอกไหม ขอประทานอภัยนะจ๊ะ ขอโทษ ขอประทานอภัยจ้ะ ขอโทษขอประทานอภัยนะจ๊ะ ขอโทษนะจ๊ะ <coughs> เข้ามาชมคลิปแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าเกดนำแดเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ป้าเกดขอบคุณหลายๆเด้อจ้า อย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะ ให้รวยๆทุกบ้านจ้าที่เข้ามาชมคลิปป้าเกดจ้า อันแล่นผ่านก็ได้จ้าพี่น้องจ๋า แวบหนึ่งเข้ามาแวบ อุ๊ย เห็นป้าเกดกดไลค์กดแชร์ป้าเกดสักหน่อยสักหน่อย จิ้มจิจิ้มจิได้จ้าพี่น้องจ๋า อันนิ้วโป้ขึ้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋า กดให้ป้าเกดนำแดเด้อจ้าพี่น้องจ๋า แล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 งนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เพื่อจะไม่ได้เสียโอกาสในการแจ้งเตือนนะจ๊ะ <coughs> เข้ามาเบิ่งป้าเกดเด้อจ้า จริงๆแล้วเสียงป้าเกดอะไม่เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เพราะว่าอยู่ในครัวจ้า <coughs> เสียงแหบเสียงแห้งตะโกนใส่จ้า ไม่ซื้อกล้องจ้า โอเค see you next video จ้า Thank you very much จุ๊บจุ๊บ bye bye see you next video see you again จ้า จุ๊บ ผัดกะเพราวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋อง ใส่แครอท bye bye จุ๊บ